สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องที่เอ่อกำลังน่าจับตามองมากก็คือความพยายามของจีนในการผลักดันหยวนดิจิตอลหรือ อี ซี เอ็น วาย นี่แหละครับ ให้มันไปไกลกว่าเดิมในเวทีโลก ซึ่งก็มีข่าวใหญ่เหมือนกันนะ จากงาน Lujiazui Forum ที่เซี่ยงไฮ้เร็วๆนี้เอง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ผู้ว่าการธนาคารกลางจีนหรือ พี บี โอ ซี คุณพันกองเซิงเขาประกาศออกมาเลยเกี่ยวกับการยกระดับตัว อี ซี เอ็น วาย เนี่ยแหละค่ะ มันก็เป็นสัญญาณที่เอ่อค่อนข้างชัดนะคะว่าจีนเอาจริงเรื่องนี้
ครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะกันดีกว่าว่า จีนเขาพยายามจะทำอะไรกันแน่ กับการที่บอกว่าอยากสร้างระบบการเงินโลกแบบเอ่อที่เรียกว่าหลายขั้ว ไม่ได้ผูกกับสกุลเงินหลักแค่ไม่กี่สกุล แล้วก็ไอการตั้งศูนย์หยวนดิจิตอลที่เซี่ยงไฮ้นี่มันสำคัญยังไงบ้าง เริ่มจากประเด็นหลักของการประกาศเลยเป็นไงครับว่ามันคืออะไรกันแน่
ได้ค่ะ คือหัวใจหลักเลยนะคะ ก็คือการตั้งศูนย์ปฏิบัติการระหว่างประเทศสำหรับหยวนดิจิทัล อี ซี เอ็น วาย ขึ้นมาจริง ๆ จัง ๆ ที่เซี่ยงไฮ้ เป้าหมายเขาก็ชัดเจนค่ะ คืออยากจะสนับสนุนแล้วก็ขยายการใช้ อี ซี เอ็น วาย ให้มันกว้างออกไปอีก ทั้งการทำธุรกรรมข้ามประเทศ แล้วก็ในระดับโลกเลย มีคำพูดสำคัญของคุณก่องเชงด้วยนะคะ ที่บอกว่าอยากจะผลักดันให้เอ่อระบบการเงินโลก เปลี่ยนจากการผูกขาดโดยไม่กี่สกุลเงิน ไปสู่ระบบแบบหลายขั้ว อันนี้คือภาพใหญ่ที่จีนอยากเห็นเลยค่ะ
ระบบหลายขั้ว อืม ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แล้วทำไมจีนถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ขนาดนั้นล่ะครับ มันมีเหตุผลอะไรลึกๆไหมครับ
เหตุผลหลักๆ เลยนะคะ คือจีนเขามองว่าระบบการจ่ายเงินข้ามประเทศทุกวันนี้เนี่ย มันพึ่งพายเอ่อดอลลาร์สหรัฐกับยูโรมากเกินไป ซึ่งมันก็มีความเปราะบางนะคะ โดยเฉพาะจากความเสี่ยงเรื่องเออภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆ
อ๋อ ครับครับ
การสร้างทางเลือกหรือว่ามีระบบที่หลากหลายขึ้นมาเนี่ยมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ค่ะ จริง ๆ มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นเหมือนการวางหมากเชิงยุทธศาสตร์ด้วยอ่ะคือสร้างระบบคู่ขนานขึ้นมา เผื่อว่าเอ่อจีนหรือประเทศพันธมิตรเนี่ยจะได้ลดผลกระทบ ถ้าเกิดมีการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากตะวันตกขึ้นมา เหมือนกับเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ผ่านๆมานะคะ
ครับ เข้าใจเลย เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก แต่ว่าการจะทำให้หยวนดิจิตอลมันเป็นที่ยอมรับทั่วโลกเนี่ย เออผมว่ามันก็คงไม่ง่ายเท่าไหร่ น่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้างใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อุปสรรคสำคัญมาก ๆ เลยอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องที่จีนยังไม่ได้เปิดเสรีบัญชีทุนหรือ Capital Account แบบเต็มที่นะคะ
อ๋อ ครับ
คือมันยังมีการควบคุมเงินทุนไหลเข้าออกประเทศอยู่ ข้อจำกัดตรงนี้ล่ะค่ะที่ทำให้การเอาเงินหยวนไปใช้นอกจีนเนี่ยมันยังไม่สะดวกเท่าพวกสกุลเงินหลักอื่น ๆ ที่เขาเปิดเสรีกว่า มันก็เลยทำให้การผลักดัน อี ซี เอ็น วาย ในเวทีโลก มันก็ต้องค่อยๆ เป็นค่อย ๆ ไปอะค่ะ
อืม ถึงจะมีข้อจำกัด แต่ดูเหมือนจีนเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่เฉยๆนะครับ ยังพยายามหาทางอื่น อย่างไปร่วมมือกับกลุ่ม BRICS แล้วก็มีเรื่องการผลักดันระบบจ่ายเงินข้ามประเทศของตัวเองที่ชื่อ CIPS ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ CIPS หรือ Cross Border Interbank Payment System
ที่เขาว่าเหมือนเป็น SWIFT เวอร์ชันจีนนะครับ เพื่อให้จ่ายเงินหยวนกันได้โดยตรงเลย ไม่ต้องผ่านระบบเดิมๆ เห็นว่ามีธนาคารใหญ่ๆ หก แห่งเข้ามาทดสอบแล้วด้วย แต่ก็น่าคิดนะครับว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย CIPS มันจะไปเอ่อท้าทาย SWIFT ที่เขาใช้กันมานานได้แค่ไหน
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก แล้วพอมองภาพกว้างขึ้นไปอีกเนี่ย การเทียบแนวทางจีนกับประเทศอื่น ๆ ก็น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับสหรัฐเนี่ย ดูเขาจะไปคนละทางเลย คือเหมือนจะเน้นไปที่การกำกับดูแลพวกคริปโตที่มีอยู่แล้วมากกว่า ผ่านกฎหมายอย่างเอ่อ Genius Act อะไรแบบนั้น แทนที่จะเรียบสร้าง ซี บี ดี ซี ของตัวเอง ในขณะที่ทางยุโรปหรือ ยู เอ อี อิสราเอลอะไรพวกนี้ เขากำลังเดินหน้าพัฒนา ซี บี ดี ซี กันจริงจังเลยนะคะ
ครับครับ
มันก็สะท้อนมุมมองที่ต่างกันนะคะ ระหว่างแบบเอ่อควบคุมโดยรัฐเต็มที่แบบจีน กับการพยายามกำกับดูแลนวัตกรรมเอกชนแบบสหรัฐ
แล้วจังหวะเวลาที่จีนเขาออกมาเคลื่อนไหวเรื่อง e-CNY ต่อเนื่องนี่ก็เอ่อดูน่าสนใจนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย ช่วงเวลานี้ถือว่าน่าสนใจมากเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันเกิดขึ้นตอนที่เอ่อนักลงทุนหรือแม้แต่ธนาคารกลางบางประเทศทั่วโลกเนี่ยเริ่มมองหาหรือว่าเริ่มเพิ่มสัดส่วนการถือครองสกุลเงินอื่น ๆ นอกจากดอลลาร์สหรัฐมากขึ้น
อ๋อเหรอครับ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากนโยบายเก่าๆของสหรัฐเองด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องภาษี สมัยก่อนนู้นที่ทำให้บางส่วนหันไปสนใจยูโรกับหยวนมากขึ้น การเคลื่อนไหวของจีนตอนนี้ก็เลยเหมือนกับการเสนอ e-CNY เข้ามาเป็นตัวเลือก ในจังหวะที่ตลาดกำลังเปิดรับพอดี ถึงแม้จะยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างก็ตาม
ครับ ถ้าอย่างนั้นก็พอจะสรุปได้ว่า จีนกำลังเดินหน้าสร้างทั้งเอ่อโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีอย่าง e-CNY แล้วก็สร้างเครือข่ายพันธมิตรทางการเมืองอย่างกลุ่ม BRICS ไปพร้อมๆกันเลย เพื่อจะค่อยๆ เพิ่มบทบาทเงินหยวน ลดการพึ่งพาดอลลาร์
ถูกต้องเลยค่ะ จีนกำลังวางรากฐานเรื่องนี้อย่างจริงจังมาก ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็นำไปสู่คำถามสำคัญ ให้เราคิดต่อสำหรับอนาคตนะคะ คือเมื่อเราดูความพยายามของจีน ข้อจำกัดที่ก็มีอยู่ แล้วก็แนวทางที่มันต่างกันชัดเจนเลยระหว่างสหรัฐกับจีนและประเทศอื่น ๆ เนี่ย เรากำลังจะได้เห็นหน้าตาของระบบการชำระเงินระหว่างประเทศ มันเปลี่ยนไปแบบไหน ในอีกสัก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเร็วแค่ไหนกันแน่ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องตามดูกันยาวๆเลยค่ะ